สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนำรถมาขายอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถไถฟอร์ดนะครับ ผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ยางทำสีทำสีหกใส่ครับ พาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นรุ่น เจ็ดเจ็ด ที สอง นะครับ เจ็ดเจ็ด ที สอง กองใหญ่ ปึ๊บปึ๊บพามาดูนะครับ ตาน้ำกลมนะครับ สี่เจ็ด มีใบดันหน้านะครับพาดูโครงใบดันหน้านะครับ ใบดันหน้า หางหลังนะครับหางบุกเบิกสี่ใบ ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับพาดูหูกระต่ายต่อครับ หางลาก หางลากอันนี้น้ำมันที่หกนี่คือเปิดดูน้ำมันเฟืองท้ายเมื่อตะกี้นี่ครับ คันนี้ก็ ถ้าสนใจก็ดูรถได้ที่บ้านผมประชาสรรค์นะครับ หมู่สิบสี่ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์หรือโทรมาที่ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ หรือโทรมาที่ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับผมทำสี ทำสีเฉพาะกาบนอกครับตัวไม่ได้ทำครับคันนี้ ก็มาดูมาลองขับดูเอาครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ดูกันเลย อ๋อ ดึงง้างดึงดับ ก็สนใจนะครับ ดูรถได้ที่บ้านพรหมประชาสรรค์นะครับ หมู่ สิบสี่ ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็คันนี้คันแรกนะครับ ที่เข้ามา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมี หกพันหกร้อย เข้ามา แล้วก็ เจ็ดเจ็ดที่ห้าเข้ามาครับ วันพรุ่งนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ